มาไหมล่ะอย่ามา ล่ะเอ้ย เอาหัวไปเลยนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใช้ ผู้ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่าอยู่นี่
เอาพี่น้อง โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะปาลงกันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้กับบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเนาะมาช่วงสีแลงๆเนาะมื้อนี้ก็ เป็นมื้อครบรอบน้อง เป็นมื้อครบรอบวันเกิดน้องอลิสาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ทางสาวมุกดาก็เลย จัดวันเกิดให้น้องเพิ่นเนาะก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดเตเนาะเพราะว่าเอาแต่ญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวเนาะ มาร่วมงานนำพี่น้องเอ้ยก็ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยมื้อนี้ก็ครบรอบ1ปีเนาะของน้องอลิสาเพิ่นก็ถือว่า ไวพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ เตรียมเค้กแล้วพี่น้องเนาะใกล้จะถึงเวลาเป่าเค้กแล้วเอาก่อนอื่นเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อโดย ไต่เทียนเนาะสบายดีอีกรอบหนึงพี่น้องเลยเป็นทางคุณพ่อและก็คุณแม่เนาะเป็นคนจับเค้กให้แม่ตู้อยู่กับ
เอาสบายดีเด้ อเนาะ มันเกิดลูกสาว
<laughs> น้องลิซ่ากับสาวมุกดาก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าจัดงานวันเกิดสาวมุกดาเกิดจนสิครึ่งคนแล้วยังไม่มีวันเกิดพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหน้าเค้กค่ะมึงดูน้องดาวให้ FC เพิ่นเบิ่ง เค้กเฮากับบ่ได้ดูลามาเฮาเนาะแบบเอาธรรมดาสามัญบ้านๆอ๋อเพลงมาได้บัด
อืมมาแล้วนะ
ปิดไฟปิดไฟไป
โอ้ย
ปิดไฟ โอเคไปปิดฮะ เอาออกจากกล้องเนาะเออแม่นแล้วโอ้ยลืม โอ้ยลืม
มือถึกเลย
เออ เอารูปให้เอื้อยนำหน่อยเด้อ อ่ะจะเอาให้เอื้อยนะ เฮ้ย <laughs> เอาลงแค่นี้ เอาลง มาไหมล่ะยังมา ล่ะเอ้ย เอาพวกไปเลยนะ
เออ
เฮ้ยบ่ได้นั่นบ่ได้เปิดไฟบ่ ได้เปิดไฟก่อนเปิดเลยเปิดเลยไฟ เปิดไฟ แม่นบ่ อีน่ะอธิษฐานลูก
จับอธิษฐาน
มาไปตัวอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
เด้อ เป็นสาวไว้ พ่อกับแม่แล้ว
คือจ้าอ้าวแม่เป้าเองนะบัดนี้นะ เป้าเป้าเป้า
ป้า
เฮ้ยเดี๋ยวสองสาม เย้เป้าเลย เปิดไฟเลย เอามามามาบาดนี้
เออ
มาเดี๋ยวอันให้เมตู้เพิ่นผ้าผูกแขนก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ใส่บาทาไปนั่นนะไปจับลูกมา อ่ะเดี๋ยวจะจับกล้องอ่ะน้องน้ำมาจับกล้องเอ้ยก่อนกันเดี๋ยวผูกแขนให้น้องเพิ่นก่อน โอเค มาลูกจับอาลูกกันจับอาลูกกัน ผูกแขนผูกแขนก่อนลูกล่ะ
ผูกแขนให้ลูก
แขนก่อนเด้อ วันเกิดเจ้าได้ลูกไปคือน้องวินได้ลูก
อืม
ใหญ่เป็นสาวไวๆเด้อ
ใหญ่เป็นสาวลูกเอ้ยบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยใช้
ไปเบิ่ง
ผู อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่นี่
ผู้ได้เงินใบใหญ่แท้นี่
เด้อใหญ่เป็นสาวไวๆเด้อ
เอ้ยแม่ลูกแป๊บหนึ่งเด้อให้ตู้ผูกแขนให้ก่อนเด้อ
มา มาก่อนมา เด้อมาเด้อมาพบมานอนเด้อ ฮอดปีแล้วเจ้าได้ใหญ่เป็นสาวไวๆลูกเด้อ
โดยสรุป
ห้องเด้อ
เอาโบเต้ได้ตีนนะลูก เอ๊ะแล้วเอาผ้าเพื่อนน้ำเลยเด้อ มาลูกละแม่ผูกแขนให้ อ้าวให้คนนี้ดีกดเข่าเลยลูกเด้อแม่นี่แหละผูกแขนทำจับแขนเอาอยู่ดีไม่แห้เด้อหายจากพยาธิโรคาได้วันนี้ใหญ่เพียงอันยังใหญ่สูงลุงเพียงเปล่า <laughs> สูงเพียงเปล่า เนาะโอ้ยเนาะผู้ยากผู้ใหญ่กัน
เออ
ให้อายุมันคนยืนคนยืนนะลูกเด้อเป็นคนหูคนเสียงแล้วก็ให้เป็นที่ฮักของ
เอออ้าว
โดย
คนอื่นแบบนี้ตลอดไปนะลูกเด้อสาธุทุจ้าทุจ้า
โดยสาธุวะ
ลูกใจเอามาพ่อกันมาพ่อผูกกัน
ทุจ้าทุจ้า ทุจ้า
สาธุจ้าไว้
ทุจ้าทุจ้า
เออมาพ่อผูกกัน
ให้พ่อลูกให้พ่อ
เด้อเอาลูกอยู่ดีมีแฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เอา
หายจากพยาธิโรคาบัดนี้
ให้จากพยาโรคาใหญ่สูง
ให้ตุ้ยคือมีให้พี่คือตูนนะลูกเด้อ
ให้อ้วนๆแล้ววันนี้เด้อเอาให้เป็น
ก็แม่นี่บ่
เบิ่งแน่พ่อกับแม่นะ
ลูกเป็นคนดีของพ่อแม่เด้อ
ลูกเนาะ ลูกเองยังอยู่นะ
เอาลูกเอ้ยลูกละ
อืม
อืม
คนหน่อยคนเกิดแล้วลูกไง เอาอันนี้ พอสารอาหารลูกเขากิน
สา เด้อสาธุจ้า
เด้อ
มานำรางป้อใส่หมวกอีกนั่นนี่ฮะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
เร็วเร็วเร็ว
ถ่ายรูปขับมาเอาพอนะ ได้ปะ เบิ้งเดี๋ยวเอ้ยอุ้มนะ เดี๋ยวอุ้มถ่ายรูปกันเลย ไปได้ใจคนมายังหลายให้หมดเลย โอเค บานี่ ยืนลูกยืน ยืนยืนยืนใส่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  ตัว บานี่ ใส่เค้กเด้เบิ้งใส่
ไปนะมันนี่
แพ้เคยตัดเค้กวันนี้มาตัดเด้อใช้พี่นะจัดการ ขอบคุณกับลุงพี่น้องเลยเนาะอ้าย ครอบครัว
ใจไว้เด้อสาวเด้อ
นี่
เก็บไปไข่เด้อ
โอ้ยสาธุสา เค้กสองก้อนพี่น้อง นะ ตัดเดี๋ยวให้อันป้าตัดก่อนเด้อ อีหลาอยากบ่ลูกอีหลาอยากบ่ฮะ
อันนี้ก็จะกินบ่นี่ก็ฮะ
ตัดเป็นยังไงบ่
จะเค้กบ่นี่ก็ เอาเป่าเป่าเป่า
นี่ ป้าเต้าบาท
มีแต่น้ำลายแล้วมันดีใจ
เด้อเอาดีกดเข่าดีกดเข่าเด้อลูกเด้อ เอา
บ่ตีลูกบ่ตีบ่ตี
บันเกิดหมดบันเกิดแล้วให้ใหญ่ให้สูงไวๆให้เลี้ยงง่ายเด้อบัดนี้เด้อ
จับลูกจับ
เป็นผู้เป็นคนผู้ผู้ดีเด้อใหญ่มาให้คำพูดให้เรียกพ่อเลี้ยงแม่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อ ให้มันยืนมันยืนนะ
โอ้ทูจ้า ทูจ้าเอาไว้ลูกวันนี้เอาไว้เอาไว้ห้องคอนพี่เอาไว้ห้องคอนพี่ลูก ไว้ห้องคอนไว้ห้องคอน เบิ่งแน่ ห้องใบห้องแน่ของสาวน้อยน่ะใบเช้าน่ะเช้ามานี่โอ้เช้ามาเช้ามา เช้ามาเช้ามา
ตัด
เอาหูนั่นหน่อยเด้อ เอาหู
โอ้ยจริงๆนี่ลูก
เก็บภาพเอาหูนั่นเด้อ
ตัดเก็บบัตรเดียว
โอเค ป้าไว้ป้าไว้ลูกป้าไว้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 นี่ป้าไว้นี่
ถือ
เอาลูก จับเอา ให้ป้าเตี้ยผูกแขนให้นะลูก
ใหญ่ไว้เด้อ
โดยสรุป
เด้อ
จับบัวมาได้
โอเคเอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้เอาไว้โฮมขอนไว้เอาไว้โฮมขอนไว้ลูกป้าป้าป้านี่นี่นะกินเค้กไงลูกโอ้ยบ่ได้นี่นะบ่แม่นห้องดิ นี่นะนี่นะเอาตัวนี้ ไหนกินเค้กนะ อืม
ใช้ฝ่ายนะ เอาฝ่ายมาให้แน่
เออสามารถเอาฮูกก่อนก็ได้สามารถเออเอาฮูกก่อนเอาฮูกก่อน เออครอบครัวเอาฮูกก่อนยังมานุ้ยเข้ามาเฮ้ยเข้ามา
แม่นางน่ะเขาหูน้ำเพิ่นบ่ลูก
เออเอานั่งนั่งนั่งเฮ้ยเข้ามาได้ไหม เอาครอบครัวมาได้ไหม เออเอา
เอาอย่าตั้งได้ตั้งนี่ได้
เอาเบิ่งกล้องเด้อ
พูดเด้นะน้องสลาว
โอเคป้าเห็นบ่วงอยู่นี่ เออแม่มแม่มโอเค ตักตักตัก เออเจ๊ป้าให้ป้าตักไปนี่ อืม
เบิ่งมา
เออเออเอานั่นน่ะน่ะน่ะผู้ให้ย่าผู้แคนให้ลูก เอาปาดเลิศปาดเลิศ
มาอีหละผูกแขนใหญ่ไว้เนาะ
โดย
เว้าให้เด้อเฮาเว้า
ให้คนนี้ให้คนนี้
โด ย
อ้าวดีกดเขาดีกดเขาดีกดเขาเลย
โดย
น้ำนี้เขาบอกบ่เป็นนะ
เออ
ใช่ของมาความอยู่เด้อ
บ่ได้
โดย
ให้เจ้าเป็นคนผู้ผู้ดีของพ่อของแม่เด้ออีหล่าเด้อความเจ็บอย่าไล่ความไข้อย่าให้เจ้ามีจ้ะ
อีเลย
แห้งเด้อ
โดยค่ะ
บอกป้าดู บอกป้าเนี่ยอันว่าเอาหมูมาให้อันเนเด้อว่าสิป้าเอาหมูมาเด้อ เอิ้นเอาหมูเนี่ยนะ เลยอ่ะทุจ้าทุจ้าทุจ้าอ่ะกินเค้กกินเค้กนี่ตาเค้ก เอ้ยนายนายนายยาผูกแขนให้ลูกนี่ จับมาลูกจับมาจับมาจับมาเออจับมา เออ
เออนางเอ้ย
เลย
ให้สูงไว้เด้อหันในมั่งแล้ว
เลย
ของบ้าง
อ่ะเอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้นี่คุกขอน้ำ โอเคอ๋อตายเราก็มาด้วย <laughs> อี จ้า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  เออ โดย นี่เราก็ว่าเป็นโกเรื่อยอีกเลยเนาะ
เบิ่งเอาตัวใดก็เบิ่ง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 
อ่ะแต้มแต้มดู
เบิ่งเบิ่ง
เออนั่นแหละมามาเอาไปไปพี่พี่พี่มึงเนี่ยเป็นตู้สิแต้มอันยังไห้นี่มึงเนี่ย
ตู้เทียนหายเต็มเลยนะ
อ๋อแต้มแก้มแต้มแก้วอย่าไปจับนะบ่าแล้ว เออ อ้าว ไอวินเนี่ย อ้าว อ้าว เอาไว้เอาอันไปนอนด้วยพี่นะ
กินไปวันนี้
เออ
เจือเจือ มึงได้มึงได้ตัวนี้
มันยืนมันยืน
เด้อจ้ะอ่ะอีได้กินบ่เค้กนี่ลูกกินบ่
เพิ่นเห็นน้ำเอื่อยนะ
ใช่ตัวนี้คือบ่นี่
ตัด
เบิ่งเก็บเงินก่อนเด้อ
โอ้มียังอันนี้ตัวนี้เบิ่ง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 เป็นตัวนี้เป็นตัวแซ่บตัวนี้นะ
ปอ ใช่เฮ้ย
อ่ะพี่ลูกนี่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 
เฮ้ยแก้ได้นี่ คือมันมีตัวแก้ตัวนี้เนาะ
เอาจารย์ตั้งไข่ตัวนี้ออกเลย
อาจารย์นี้นะเนาะ สรุปเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาตัวนี้เอาไว้ให้เพิ่นก็ได้ตัวนี้
ตัวนี้ไว้เพิ่น
อ่ะ
โอ้ย
ชวนไปได้บ่
สาวลาวเลยเนาะ
อ่ะ กินไว้ได้บ่ลูกใช้ได้บ่ได้ทางนั้นน่ะได้บ่แล้ว
มาเฮาจะตื่นจ้ะ
บอกลูกหลานโอ้กำลังถามหาอยู่ได้น่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ตื่นจ้ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วแม่ไปแล้ว
เว้าอยู่ของเทวาแล้ว
อ่ะตัดเอาครึ่งหนึงก็ได้
เอาครึ่งนึงเลยบอก
อ่ะหรือตัดเป็น เมื่อเราจานน้อยนะแล้วครึ่งหนึงกับป้าไว้นี่ หรือเอาประมาณนี้ก็ได้ละเออ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ฮะ
หวานแท้
หวานแห้งบ่
หวานนะ เอาอีกลูก
บวง ซ่อมเดี๋ยวเอาซ่อม มาไหมลูกมาไหม เฮ็ดจ้ะ ก็ถือว่าพิธีก็ เป่าเค้กได้แล้วก็ตอนนี้ก็เสิร์ฟข้าวปุ้นเนาะเฮ็ดขนมจีนแล้วก็กับทอดลูกซีนกับบ่ได้มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิประมาณนี้ มาเดี๋ยวขอจะเอาไป
ได้ข้าวอยู่เอาเนี้ยเอามาให้ด้วย
พี่จ๋าพี่อะ
เดี๋ยวเอามาให้ด้วย
อันยังอีก ยังเอาเตอร์เนาะ
เอาข้าวเหนียวก่อน
เอาอีกจาน
พี่บอกไม่ถนัดเลย
เอาพี่เอาก่อนได้เอา
ไม่ได้แล้ว
ผมเนี่ยกิน
คู่กันนะบ่คู่แล้วบ่ คู่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะทา อันทางนอกน่ะคู่แล้วไหม เดือดอันเฮ็ดทางในได้ก็ได้บัดนี้ยังเจ้าเนาะ
แม่ แต่พวก ชอบกันยังบ่ได้ชาวใส่กัน
เอาบ่ได้ซาว
โอ้ย
พี่นั่งเบิ่งเอาอันลูกซีนน่ะแบ่งมาเนาะ บ่เอาทิชชู่มาเนาะ เฮ้ยพาไปเอาทิชชู่ไป เอาทิชชู่ไป ดารุดแบบใส่ มีแต่ของแม่ครัว
ได้ป้าได้เลย พูดนะ ได้ป้าเอาแล้ว
พี่นางอาจจะน้ำจิ้มเนี่ยเบิดได้เบิดแล้วพุ่นน่ะ ถ้วยน้อยเบิดแล้วบ่ถ้วยน้อยน่ะ เดี๋ยวพ่อ ต้องเอามาอีกถ้วยนึงเนาะเบิดได้ถ้วยน้อยน่ะ ถ้วยน้อยเบิดแล้วบ่ทั้งพุ่นน่ะถ้วยน้อยน่ะ
ยังอยู่มาจานนั่นน่ะ
เด็ดยา
บ่ถ้วยน้อยเออนะใส่นี่ก็ได้ ใส่น้ำมันเอา น้ำจิ้มน้ำไม่ให้ก่อน
นี่ก็เป็น
พอแล้วพอแล้วยันได้ครูไปเลยทั้งพุ่นน่ะ ครูไปเลย
ไปได้นั่งตาย
เออหมักพริกนะไม่เพื่อนยังพริกนะ เฮ้ยลืมเอานี่ไปให้เพื่อนนะ
ป่าเย็น
เอาไปให้เพื่อนนะ บวงบวง เนี่ย
จับหนึ่ง จับหนึ่งกินนี่นะ
เอาถุงน้ำจิ้มมาให้นะ ลูกศิษย์เอามาพี่ลูกศิษย์ ทั้งพุ่นได้หรือว่าลูกศิษย์นะ
เอาพักใส่อะไร เอาพักตัวใด ใช้อะไร มันในมันทูนะ หอยจะไม่ใช่นอกกินน้ำหอยไม่ใช่
ถ่ายภาพเอานะ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์ได้
ภาษาไทยเรียกใส่
เดี๋ยวกินแล้ว โดยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับงานวันเกิดมื้อนี้ก็เนาะจะเป็นทาง แม่ ทางต่างประเทศเนาะที่เพิ่นได้จัดวันเกิดให้น้องลิสาเพิ่นก่อนอื่นกับทางลูกก็เอ้าไปแล้ว <laughs> เอ้าบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังมวนหมู่เพิ่นมา เอาทางสาวมุกดาก็สิถือโอกาสนี้เด้อสาวเด้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนอื่นทางลูกก็ ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อเนาะที่ว่าได้ส่งเงินแล้วก็มาจัดวันเกิดให้หลานน้อยเนาะ <laughs> กะทางลูกกะขออวยไสให้พรแม่หลายๆเด้อขอให้แม่จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อเนาะแม่สุดซอยลูกหลานมาสำใดก็ขอให้ได้กลับคืน500เท่าพันเท่าเนาะกะ ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแม่เด้อเนาะท้ายนี้ก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขหลายๆเด้อแม่เด้อแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อแม่เด้อโดยแล้วก็ ก่อนอื่นลูกก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางพ่อหางหลายๆเด้อเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมา ให้ทางร้านน้อยเพิ่นเนาะก็เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทเนาะแล้วก็ทางแม่ฮักเขาก็เป็นจำนวนเงิน100เหรียญพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อกับแม่หลายๆเด้อแล้วก็ขอให้พ่อจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะ ซอยลูกสลายมาสำได้ก็ขอให้ในกับคืน500เท่าพันเท่าเด้อ โดยเอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ อันนี้ไลน์พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสบายดี